ไก่ทอดเกาหลีชีสยืด จะทำยังไง ไปดูกันค่ะ สักสองไป เฮ้ย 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 คุณผู้ชมคะ เมนูนี้เนี่ยอยากให้ทุกคนลองมากๆ มันคุ้มค่าต่อการเกิดมาครั้งหนึ่งของชีวิตเรานะคะ มันช่วยเยียวยาจิตใจมากๆ ใจมากๆ 안녕하세요 วันนี้กลับมาพร้อมกับ International อีกแล้วค่ะ เป็นอาหารที่ TERRACE ทำบ่อยมาก นั่นก็คือไก่ทอดเกาหลีนั่นเองค่ะคุณผู้ชม ครั้งนี้เนี่ยเราจะมีส่วนผสมพิเศษเพิ่มขึ้นมาค่ะ นั่นก็คือมอสซาเรลล่าชีสนะคะ เพราะวันนี้เราจะทำเป็นไก่ทอดเกาหลีชีสยืดกันค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนแรกกันก่อนเลยค่ะ ขั้นตอนแรกของเรานะคะ เราจะมาทำการหมักไก่กันนะคะ เราใช้เป็นน่องไก่เล็กๆอย่างนี้ค่ะทุกคน เพื่อความแบบรสชาติซึมซับเข้าเนื้อกลมกล่อมอะไรอย่างเนี้ยเนาะ ใช้ครึ่งหนึ่งนะคะ อันนี้คือ1โล แล้วก็ใช้ประมาณครึ่งหนึ่งของ1โลเนาะ นี่เลย ใส่ลงไปนะคะ3ชิ้นโอเค หมักไก่ด้วยนี่เลยค่ะพริกไทยป่น1ช้อนโต๊ะนะคะต่อมานะคะซีอิ๊วขาวนะคะ1ช้อนโต๊ะเหมือนกัน คลุกเคล้าให้ทุกส่วนของไก่เนี่ยโดนกับเครื่องปรุงของเราเนาะ แล้วก็จะมาทำการหมักประมาณ15นาทีนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าหมักเสร็จแล้วเป็นยังไงนะคะ และต่อมานะคะก็เป็นส่วนผสมของแป้งทอดกรอบที่เราจะเอาไก่เนี่ยไปคลุกก่อนที่จะเอาไปทอดกันนะคะทุกคน ส่วนผสมนะคะก็จะมีแป้งทอดกรอบ150 กรัมนะคะ แล้วก็มีแป้งข้าวโพด3ช้อนโต๊ะ และสุดท้ายนะคะก็คือผงฟูเพื่อเพิ่มความฟูของแป้งนะคะ1ช้อนชาค่ะ เท่านี้เลยนะคะคุณผู้ชมแล้วเราเนี่ยก็ใส่ทุกอย่างรวมกันเอาไว้นะจ๊ะระหว่างรอไก่นะคะ เดี๋ยวเราไปทำซอสเกาหลีกันค่ะ ว่าจะง่ายขนาดไหน อันดับแรกนะคะ สิ่งสำคัญที่สุดที่ต้องมีนะจ๊ะโคชูจังนั่นเองค่ะ จะสังเกตได้ว่าแทบทุกเมนูที่เราทำอาหารเกาหลีนะคะ ก็คือจะต้องมีโคชูจังอยู่ด้วยนะคะ เราจะใช้โคชูจัง3ช้อนโต๊ะนะคะ ใส่เลย 1 2 นะคะ 3 ช้อนโต๊ะอย่างนี้เนาะต่อมานะคะ น้ำผึ้งเพื่อเพิ่มความนุ่มให้กับเนื้อไก่ของเรานะคะ1ช้อนโต๊ะนะคะ ซอสมะเขือเทศ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ซอสน้ำมันหอยเพิ่มความแบบกลมกล่อมแล้วก็ความเค็มๆนะคะ ครึ่งช้อนโต๊ะพอนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะแบบเค็มเกินไปอะไรอย่างนี้นะ น้ำเปล่านะคะทุกคน 3 ช้อนโต๊ะนะคะ สุดท้ายนะคะ เราจะมาใช้กระเทียมนะคะ เป็นกระเทียมที่สับ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ คนนะคะ ทุกอย่างให้เข้ากัน คนให้แบบไม่มีส่วนผสมใสๆอะทุกคน เพราะทุกอย่างมันจะต้องเข้ากันเนาะ ได้เลยอะหอมมาก ความแบบรสชาติของซอสมะเขือเทศเบาๆ หอมกระเทียมมาก งั้นตอนนี้เอาว่าเราหมักไก่ครบ 10 นาทีแล้วค่ะ เดี๋ยวเราเอาไก่ออกมาเตรียมทอดกันนะคะ ถึงเวลาแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำการหมักไก่กันนะคะ หมักไก่อะไรหมักไปแล้ว เดี๋ยวเราจะทำคลุกแป้งค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ระหว่างที่เราเนี่ยทำการคลุกแป้งกับไก่นะคะ เราก็ทำการตั้งน้ำมันนะคะ ใช้ไฟนะคะ ประมาณกลางถึงเบา เบาถึงกลางนะคะ ทุกคนไม่เกินนี้เนาะอย่าใช้ไฟแรงเด็ดขาดนะคะ ค่อยๆรอให้เขาเนี่ย ร้อนเองนะคะ ทุกคน มาใส่เลยค่ะ นี่นะคะ ค่อยๆนะทุกคนเห็นไหมถ้าเป็นไฟแรงอ่ะมันจะพุ่งขึ้นมาเลย แต่ถ้าเป็นไฟแบบอ่อนๆเบาๆเนี่ยก็คือจะเป็นอย่างนี้นะคะ เขาก็จะมีความแบบ นี้ อาจจะแบบพลิกสักประมาณ2นาทีพลิกทีอะไรอย่างเนี้ยเนาะทุกคน ค่อยๆพลิกอย่าพลิกตลอดเวลา หรือไม่ก็เอาน้ำมันเนี่ยคอยใส่ข้างบน และตอนนี้นะคะ ไก่ก็คือสุกและสีสวยมากทุกคน เฮ้ย นี่คือไก่ที่เราทอดเองอย่างกับ KFC อ่ะ โอ้ยโอ้ยร้อนร้อนร้อนน้ำมันร้อน ร้อนเลย ร้อนจริงเลย ไม่เล่นแล้วก็ได้อะ เนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมคะ ถ้าเราใช้ไฟเบาอย่างนี้นะคะ ใช้เวลานานหน่อยแต่ว่าไก่ของเราอ่ะจะสีสวย แล้วก็จะไม่ไหม้แน่นอนนะคะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการเคี่ยวซอสนะคะ แล้วก็เอาไก่คลุกลงไปในกระทะของเรานะคะ ทุกคน วิธีการนะคะก็คือตั้งกระทะไฟอ่อนก่อนนะคะ ให้มันร้อนนิดนึง แล้วก็ใส่ซอสเลยนะคะ ซอสก็คือซอสที่เราผสมเอาไว้ตอนแรกนะคะ ทุกคนใส่เลยจ้ะ แล้วพอเขาร้อนนิดนึงนะคะ เราก็ค่อยๆใส่ไก่ของเราลงไป นี่ค่ะ คลุกไปเลยจ้า คลุกไปนะคะ พอเห็นนะคะว่าไก่ทอดของเราเนี่ยเข้ากันแล้ว แล้วก็ทำการปิดไฟค่ะ ซอสแน่นเวอร์ นี่นะคะก็คือไก่ทอดเกาหลีของเรา แต่มันไม่ได้หมดเท่านั้น เพราะว่าไฮไลท์เด็ดของคลิปนี้นะคะกำลังจะเกิดขึ้นแล้วค่ะ เพราะเราจะทำเป็นไก่ทอดเกาหลีกับซอสมอสซาเรลล่าชีสยืดของเรานะคะ เดี๋ยวเราไปลองดูกันค่ะว่ามอสซาเรลล่าชีสของเราจะทำยังไงกันค่ะ วิธีการทำนะคะง่ายมากๆเลย อันดับแรกนะคะ ตั้งกระทะไว้ก่อนอย่างนี้นะคะ ผสมส่วนผสมก่อนอย่าเพิ่งเปิดไฟนะคะคุณผู้ชม ย้ำว่าห้ามเปิดไฟตอนนี้นะคะ ผสมก่อนเนาะ อันนี้ของเราเลือกนะคะเป็น four cheese นะคะ แต่ว่าถ้าไม่มี four cheese เนี่ยก็แนะนำว่าควรจะเป็นมอสซาเรลล่าแล้วก็เชดดาร์ชีสนะคะ แต่มอสซาเรลล่าเนี่ยก็คือห้ามขาดเพราะว่ามันทำให้ชีสยืด กลิ่นหอมมาก ต่อมานะคะเราจะใส่แป้งข้าวโพดนะคะ ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะ นมข้นจืดนะคะ ประมาณสักครึ่งกระป๋องนะคะ คนนะคะทุกอย่างเนาะ มาคนก่อนทุกคนเพราะอะไรรู้ไหม ถ้าเราเปิดไฟไปเลยตั้งแต่ต้นแล้วเราใส่แป้งข้าวโพดลงไปเนี่ยนะ มันอาจจะจับเป็นก้อนแค่แบบกลุ่มเดียวอะไรอย่างเนี้ยเนาะ แต่อันเนี้ยก็คือพอเราผสมทุกอย่างลงไป แน่นอนว่าเดี๋ยวเขาก็จะทำให้ทุกอย่างหนืดลงนะคะ ใช้ไฟอ่อนนะคะ นี่เริ่มแล้ว นี่นะคะค่อยๆ มันแบบสุดไหมอะเกินไปไหมอะทุกคนมันเกินไปไหม ขอบคุณนะคะคนที่ทำสูตรนี้ขึ้นมาเนี่ย เฮ้ยคือที่สุดใส่เลยนะคะ โอ้ my god เฮ้ยคือมันหน้าตาดีมากอะ และนี่นะคะก็คือไก่ทอดเกาหลีชีสยืดของเราค่ะ ภูมิใจสุดอะไรสุด ถึงเวลาที่เรารอคอยนะคะมาชิมชีสก่อนดีไหมชิมชีสก่อนนะคะ หุยมันแบบมันเลิศมากเลยอะ เฮ้ย เฮ้ยมันดีมาก หอม มีกลิ่นนมเบาๆ มันดีมาก เข้าใจปะคะ ทุกคนไปทำตามนะ ใครที่ชอบชีสเหมือนออนอะไปทำตามอะเดี๋ยวเราลองอย่างนี้ใช่ปะ อย่างนี้ใช่ปะ ใช่ รอบเดียวไม่พอเนาะ สักสองไป เฮ้ย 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 เฮ้ยดีมาก ซอสเกาหลีอะมันจะมีความเค็มๆ เผ็ดน้อยแล้วก็หวานใช่ปะพอมันเข้ากับชีสอะชีสที่มันหอมๆ เค็มๆ นัวๆ the best combo ทุกคนมันอร่อยมาก อันนี้จริงๆ สุดปัง เดี๋ยวขอปิดรายการแล้วกันนะหนูจะไปกินต่อ คุณผู้ชมคะ เมนูนี้เนี่ยอยากให้ทุกคนลองมากๆ มันคุ้มค่าต่อการเกิดมาครั้งหนึ่งของชีวิตเรานะคะ แบบวันไหนที่คุณเครียดวันไหนที่คุณเศร้า คุณท้อแท้ต่อชีวิต อยากให้คุณหันมาลองทำไก่กับชีสยืดนะคะ มันช่วยเยียวยาจิตใจมากๆ มันช่วยเยียวยาจิตใจมากๆ ค่ะแล้ววันนี้นะคะเราก็ทำไก่เกาหลีกับชีสยืดเรียบร้อยแล้วนะคะ ลองไปทำกันนะคะทำแล้วเป็นยังไง อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกพวกเราด้วยนะคะใน TERRACE ค่ะและถ้าอยากให้ออนทำเมนูอะไรนะคะ ก็สามารถมาบอกกันได้ในคอมเมนต์เช่นกันนะคะ วันนี้ออนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ พร้อมกับน้องไก่นะคะ และครั้งหน้ามารอดูกันนะคะ ทุกคนว่าจะทำเมนูอะไรค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ ดีมากเลยอ่ะ วันนี้ฉันทำเองเหรอเนี่ยบ้าเปล่าอ่ะ